สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบและหลงไหล ในเครื่องเสียงทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะมานี่รีวิวเจ้า NPE นะครับ Power Mixer TR 250 กันนะครับตัวนี้กำลังขับของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 125 วัตต์นะครับผม ที่ 4 โอห์มนะครับตามสเปค แต่ตัวนี้รองรับ โหลดอยู่ที่ 2 โอห์มนะครับผม นี่ด้านหน้าเครื่องเขาก็จะมี ชุดไมค์อิน 4 ช่องนะครับผม แล้วก็ช่อง AUX ให้เรา 2 ช่องนะครับผม แล้วก็ master volume นะครับ แล้วก็จะมีช่อง Rec Out ครับผม แล้วก็ปรับเสียง แหลมแล้วก็เสียงเบสได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟิลเตอร์นะครับ ไว้กดไว้สำหรับขับ horn นะครับผม หน้าตาของเขา ก็แบบนี้นะครับ เดี๋ยว นี่ตัวเครื่องที่ผมได้มาสภาพ ค่อนข้างใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเขาก็ จะมีฟิวส์มาให้ 2 จุดนะครับ นี่ก็คือฟิวส์ไฟเข้านะครับ อันนี้คือฟิวส์ไฟออกลำโพงนะครับผม แล้วก็ ช่องต่อลำโพงมีให้2ช่องนะครับ ด้านหลังสลัก Made in Thailand by NPE นะครับ ตัวนี้ Speaker Output ต่ำสุดที่ 2 โอห์มนะครับ รู้สึกว่า 2 โอห์มเนี่ย กำลังของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 250 วัตต์นะครับ ผมก็ คิดไว้แบบนั้นนะครับผม นี่แล้วก็จะมีพัดลม 1 ตัวนะครับ ไว้สำหรับดูดอากาศออกนะครับ เดี๋ยวเรา มาลองดูข้างในกัน ว่ามีอะไรเป็นยังไง นี่ออกมาแล้วครับผมเปิดฝาแล้วครับ ด้านในของเขาก็ จะประมาณนี้นะครับ ด้านหน้านี้ก็คือ บอร์ดชุดมิกเซอร์นะครับ ตัวนี้ก็คงจะเป็นบอร์ดไฟวิ่งด้านหน้านะครับ แล้วก็ หม้อแปลงของเขา ไฟ อยู่ที่ 33 0 33 นะครับ ชุดนี้ เข้ามาเลี้ยง ชุดภาคขยายนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกหนึ่งชุด 20 0 20 นะครับ ชุดนี้เข้ามาเลี้ยงชุดปรีแล้วก็ชุดไฟควบคุมด้านหน้านะครับ หม้อแปลงก็ลูกประมาณนี้นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ ก็บอร์ดขยายของเขาก็จะมีภาคได แล้วก็ใช้ TR คู่เม็ดนะครับ ของโตชิบ้านะครับผม เบอร์ก็ 5,200 นะครับ แล้วก็ 1493 นะครับผมตัวนี้ บอร์ดง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อน แต่คุณภาพเสียงที่ได้เนี่ย ค่ายนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เกรดอะไรวัสดุที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นเกรดดีๆทั้งนั้นนะครับเป็น audio grade โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงของเขากันดูดีกว่านะครับผม ขออนุญาต ต่อสายสักครู่นะครับ โดยผมจะใช้ ขับลำโพง 12 นิ้วตู้นี้นะครับผม มากันแล้วเราก็มาเปิดเครื่องกันเลย นี่มาแล้วครับ ลองหนึ่งเพลง ตอนนี้วอลุ่ม อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัวตั้งค่าเสียงก็อยู่ที่ตรงกลาง รู้สึกว่าฟังดนตรี ที่ว่าไม่มีเสียงเพลงหรือว่าเพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์ มันจะไม่ค่อยได้อารมณ์นะครับเดี๋ยวเราลองมาฟัง เพลงคอนเสิร์ตแล้วกัน นะครับ นี่มาดีกว่า นี่เอาไปเลยรักพี่ไข่นุ้ยนะครับ ก็รับฟังกันไปยาวๆเลยนะครับผม
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่ พี่มาพี่หมูวันชูวันช่วงแล้วพี่เท่งพี่หลวงละบางโลบางลีหมื่นหมื่นมากมีไม่เคยสนใจ หนุ่มหล่อมาเลตา น้อง เสนอข้าวของเงินทองมาให้ วันก่อนในหัวทุกตัวและชอบจะมอบของขวัญรถคันยาวใหญ่แต่เป็นรถไฟเลยไม่ต้องการ มีเสียหลายรายมาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ตน้ำใสอาสวยเสด็จเป็นไข่มุกเอกอันดามันหมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกมีชื่อลือลั่น คนน่ารักสวยหญิงงามใสขาวไม่เอาไทยเรานั้นเที่ยวกันหามาออนทุกวันฉันไม่ไปกับใครสักที ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย หัวเกาะสมุทร เสียงรถไฟกับหัวใจที่สั่นตามเสียง คนเต็มคันเต็มตู้รถไฟรวมทั้งเขา สะแวงหา ร้อยร้อยเขาว่าร้อยร้อยเขาว่าร้อยร้อยเขาว่าร้อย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 ไปเลยไม่ไม่เที่ยวปักใต้แพ้น้ำลุกน้ำน้องน้องละชดน้องสองกูเอามาคนมาดัดมาดัดกูใส่แล้วมาทุ่งกระดุมจูกระเบ เล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าอย่าเล่าเล่าน้องยาเล่าเล่าช่วยละแม่ท้องหุ้งข้าวถูบ้านสอนจะละเที่ยวเหล่าเที่ยวตานไอ้คนเราซื้อละแฟนเราดีจ้า
โอเคครับผมก็ผ่านไปแล้วนะครับกับการลองฟังเสียงเจ้า NPE TR 250 ตัวนี้นะครับ M ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ ห้องคาราโอเกะได้นะครับแล้วก็ห้องประชุมห้องนักเรียนอะไรประมาณเนี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่ง ความคงทนของเขานี่ไม่ต้องพูดถึงครับ M ตัวนี้ คุ้ม โอเคครับขอบคุณครับต่อไปจะมารีวิวตัวไหนก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับลาไปก่อนแล้วครับ